สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาวสามช่าและพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาเปลี่ยนแผ่นฟิล์มนะครับ แต่ของพี่มิตรนะครับสี่ปากนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยน ใช้แผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับผมนะ แผ่นเอ็กซเรย์ฝั่งละสองแผ่นนะครับของพี่มิตรนะ จะใส่ฝั่งละสองแผ่น สองปากก็สี่ตัวใช่ไหมสี่ตัวก็ สองสี่หกแปดแปดแผ่นนะครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้กำลัง ใส่นะครับผมถอดมาแล้วกำลังใส่แผ่นฟิล์มนะฮะนี่ตัดแผ่นฟิล์มใส่ให้พี่มิตรนะครับผม เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวเราจะไปตั้งเสียงแล้วมาลองฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงแต่ก่อนของพี่มิตร แต่สี่ปากนะครับผมแล้วก็ เสียก๊อตทำอะไรครับเสียก๊อต เสียก๊อตทำอะไรครับนั่งรอเลย นะ เดี๋ยวมาลองใช้แผ่นฟิล์ม เอ็กซเรย์ดูนะครับผมนะอยากลองตามิตรบอกอยากลองใช้แผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์ดู อ่าเดี๋ยวเราถ้าใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งเสียงแล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับ เพื่อ
แล้วก็ มันบอกที่แรกบอกให้เอาเสายาวเลยเอาเสายาวไป
ดูเขารอดูเขารอ
ไอ้นั่นอ่ะตอนแรกหนูไม่รู้มันขึ้นอย่างนี้ไงมันหนูไม่เอาเสายาวหรอก ตอนแรกเสาไม่งอที่เนี่ยของข้างหลังมันมันค้ำกันอยู่ไง
เดี๋ยวนี้ กำลังใส่แผ่นฟิล์มนะฮะเดี๋ยวเราใส่แผ่นฟิล์มเสร็จเดี๋ยวเราไปตั้งเสียงกัน
แต่นี่มันหล่นอ่ะ นี่ดันบวกทางซ้ายแม่งเสางอเลย
อ่าเราใส่แผ่นฟิล์มเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปหาที่ตั้งแตกัน ตาม ที่มีไป หาที่ตั้งแต่ก่อนนะ สามช่าหาเพื่อนปีสี่ด้วยนะผมผมป้ายมาเลยเลย เสียงลองฟังเสียงตอนที่ยังไม่ได้ตั้งก่อน <laughs> หรือไม่ต้องตั้งแล้วมั้ง <laughs> เออเสียงได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวลองฟังเสียงตอนที่ยังไม่ได้ตั้งฮะ โอ้โห อะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว บอกกันเดี๋ยว
เอฟ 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 อ่า เอฟ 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 ได้ เอา แต่พังอ่ะ ไหนวะ อ๋อแล้ว ลองดิ แล้วมันว่า แล้วมันว่าอะไรใส่ดิ
อ๋อพังแล้วครับ ตอนนี้เราก็ตั้งเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงตอนตั้งเสร็จก่อน อ่ะแต่มิดเดี๋ยวผมจัดให้ฟัง ข้างไหนหน้าหลังข้างหน้าข้างหน้าตรงเสาไฟนู่นเลย โอเคครับผมได้ไหมได้แล้วนะเสียงพอได้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มิตรก็ มาให้เป็นหมอลองยาอีกแล้ว <laughs> เป็นหนูลองยาอีกแล้วนะฮะไม่พังก็เพี้ยนนะครับผมโอเคครับผมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับขอบคุณสุดหล่อด้วย